สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูไข่เค็มที่ผมทำนะครับ มีอีกฟองหนึ่งที่ผมลองทำไว้ดูนะครับตัวนี้มัน เวลามันนึ่งมันจะไม่ออกมานะครับเป็นตัวนี้ แต่ ไอพวกที่เป็นนูนๆอย่างเงี้ยครับ มันจะออกมานะครับ เป็นไข่เค็มสูตรเร่งด่วนนะครับ อันนี้ผมใช้ไข่ไก่ทำนะครับ แต่มันก็จะนูนออกมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไข่เค็มสูตรนี้เราทำกินนะครับ แต่วิธีการเติมเราไม่ต้องไปเติมเยอะนะครับ เราอาจจะเติมประมาณนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องนูนออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ จะมาแกะให้ดูก็ได้ครับ เดี๋ยวจะแกะก่อนนะ แต่มันก็ยังร้อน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 อยู่นะครับ เอาลูกไหนดี เอาลูกนี้ดีกว่านะครับ ทำแบบอันนี้ทำแบบข้างๆนะครับเดี๋ยวผมจะแกะลูกนี้นะครับ แกะก่อน หรือว่าเอามีดผ่าเลยนะครับ เอามีดผ่าเลย ที่เขาผ่านะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ นะครับ อันนี้ต้มกำลังดีนะครับ แบบไม่นั้นมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ จะลองชิมดู รสชาติเป็นยังไงนะครับ ไข่เค็มแบบ เร่งด่วนนะครับ ใช้เวลาทำ เมื่อคืนทำประมาณ4 ทุ่มนะครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับ ผมจะชิมตรงนี้ดู นะฮะ ความตรงนี้มันจะ เป็นเหมือนไอ อันนี้มันเป็นไข่ ไก่นะครับ มันก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมชิมดูก่อน ก็โอเคนะครับ แต่ยังไม่มันเท่าไหร่นะครับ ตรงไข่เค็มเนี่ยดูตรงไข่แดง มันไหม ใช้ได้ครับ รสชาติก็ใช้ได้ แต่ถ้าเอาไว้นานกว่านี้ก็ คงจะ มันกว่านี้นะครับ ตรงนี้มันจะแข็งๆเหมือน เป็นแข็งๆเหมือน ไข่เค็มทั่วๆไปนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นวุ้นนะครับ นี่ตรงนี้มันจะนิ่มนะครับ จะไม่แข็งเหมือน ไข่เค็มทั่วไปนะครับ ใช้ได้ครับ แต่ที่ผมทำอาจจะเค็มกว่านิดนึงนะครับ แล้วลองมาดู อันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไง เวลาใส่เข้าไปก็ เราผมชิมตรงนี้ไปเลยเนี่ยชิมตรงไอ้เนี่ยโอ้โหมันเหนียวนะครับ มันแข็งๆเลยอ่ะ คือมันเป็นไข่ที่แข็งเหมือนไข่เค็มนะครับ เนี่ย เหนียวเลยนะครับ แต่มันไม่เค็มนะครับ รสชาติก็ ใช้ได้ครับยังไม่มันเท่าไหร่นะครับ ต้องทิ้งไว้สัก หน่อยแต่ก็เป็นไข่เค็มเร่งด่วนนะครับเดี๋ยวผมจะปอกให้ดูนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตรงนี้จะนิ่มนะครับ นะฮะ ไข่เค็มแบบเร่งด่วนนะครับ เร่งด่วนจริงๆนะครับ แต่ทีนี้ ผมสังเกตดูแล้วว่า มันจะ ไข่เนี้ยมันจะลอยขึ้นมานะครับ ไข่นี้มันจะลอยขึ้นมานะครับ แล้วชิมตรงไอ้นี้มันจะ ใช้ได้นะครับ แบบเร่งด่วนจริงๆนะครับเป็นไข่เค็มจริงๆครับ เนื้อไข่เหลือง เนื้อไข่เหลืองนี่ก็จะ ออกมันๆนะครับมันจริงๆนะครับ ต้องลองทำดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลูกนี้ เวลาเราเติม จากที่ผมดูนะครับ ทำตะแคงดีกว่านะครับทำตะแคงนะครับ ทำตะแคงดีกว่านะครับแล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ แล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ จะผ่าลูกนี้ให้ดูนะครับ เชิบ <coughs> นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะชิมทุกลูกเลย เนี่ยไข่เนี่ยมันจะแข็งนะครับ มันจะแข็งเลยมันจะไม่ยุ่ยเหมือนไข่ต้มทั่วไปนะครับเนี่ย <coughs> นะฮะเนี่ยมันจะรู้สึกว่า เหมือนไข่เค็มเลยนะครับ ออกมันๆเค็มๆนิดนึงนะครับ อร่อยนะครับ เนี่ยครับ ใช้ได้ครับ แต่จากการที่ผม นั้นให้ทำตะแคงนะครับ แล้วอย่าเติมไข่เต็มมากนะครับ ให้เหลือไว้สักหน่อยนะครับ ไม่ให้มันเวลาเรานึ่งนะครับ มันจะได้ไม่ ปูดออกมาอย่างนี้ครับพูนออกมาอย่างนี้ครับ แต่ถ้าใครอยากให้พูนก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ย อร่อย ก็ อร่อยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย ทำเมื่อคืนประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ก็ ความเค็มของข้างนอกนี้ได้แน่นอนนะครับ แต่ไข่นี้ก็จะ เนื้อก็จะแข็งขึ้นแล้วก็มัน แต่ยังมันสู้ไข่เค็มที่เขาทำหลายวันไม่ได้นะครับ แต่ก็ ใช้ได้นะครับ เป็นรสชาติอร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะ แต่เวลาทำให้ทำแบบนอนอย่างเงี้ยครับนะครับ ทำนอนนะครับไข่แบบนอนนะครับ ที่ผมทำตั้งอ่ะมันจะพูนทุกอันถ้าทำนอนนะครับ แล้วก็อย่าเติมเต็มนะครับอาจจะเหลือไว้สักประมาณนี้ครับพอมันขึ้นมาก็จะเต็มพอดีนะครับ อันนี้เทคนิคนะครับ แต่ใครอยากกินไข่เค็มเร็วนะครับทำตอนเย็นกินตอนเช้านะครับได้สบายนะครับ ก็ไม่ถึง1 วันนะครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับสวัสดีครับ